สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของ เหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยจะนำเสนอ นะคะเหรียญ5บาท9เหลี่ยม ของปีพ.ศ. 2535 นะคะเพื่อนๆจะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะณปัจจุบันถึงแม้ว่าเหรียญนี้จะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะคะจำนวนการผลิตของเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2535 ก็อยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋าถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัจจุบัน หาไม่ค่อยได้แล้วนะคะอาจจะไปอยู่ในมือของนักสะสม ก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะถ้าเพื่อนๆไปตลาดพบเจอ สังเกตนิดนึงนะคะปีพ.ศ. 2535 เก็บได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ ด้านหัวก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ด้านหลังก็ด้านก้อยก็จะเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวรารามนะคะเพื่อนๆจะสวยงามมากนะคะเหรียญนี้ดูยังไงก็สวยนะคะพี่จอยจะเก็บ ของพ่อหลวงร.9แทบทุกพ.ศ.นะคะนอกจากจะเป็นพ.ศ.ที่ต้นๆที่หายากจริงๆพี่จอยก็ไม่มีนะคะหลายคนก็ถามพี่จอยว่าจะรับซื้อไหมนะคะ ช่วงนี้พี่จอยยังไม่รับซื้อนะคะขอให้พี่จอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องของการซื้อขายเหรียญก่อนนะคะ เพราะว่าพี่จอยยัง ต้อง ศึกษากับผู้รู้นะคะ แล้วก็ ดู เหรียญต่างๆ ที่มีราคาและไม่มีราคาเหรียญไหนที่น่าสะสมนะคะ ช่วงนี้พี่จอยก็ ขอมาบอกกล่าวเล่าความให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมนะคะ ช่วง เวลาณตอนนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2535 อาจจะมีราคาเกินหน้าเหรียญไม่มาก แต่หวังว่าอนาคตนะคะ คิดว่าอนาคตคงจะ มีแน่นอนนะคะ มีราคาแน่นอน อนาคตสดใสแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจ๋า เก็บได้เก็บเลยนะคะ เหรียญ5บาท แล้วก็ถึงแม้เราจะเก็บ ไม่ได้หวัง อะไรไม่หวังที่จะหากำไรนะคะ เราก็เก็บเพื่อเป็นสมบัติของลูกหลานในอนาคตก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เก็บไว้เป็นมรดกตกทอดก็ได้นะคะ สวยงามมากมายเลยค่ะ ปีพ.ศ. 2535 เหรียญชนิดราคา 5 บาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ